สวัสดีครับแม่หนวดพาไปหวดครับผมวันนี้ผมอยู่ที่สนามทดสอบของไทยบริดจสโตนนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยอย่างที่บอกกันเมื่อวานนี้มันเป็นการเปิดตัว All New Isuzu Mu-X นะฮะรุ่นใหม่ล่าสุดเลย แล้วก็วันนี้เนี่ยก็เป็นโอกาสดีที่เราจะได้มาทดลองขับกัน แต่ในวันนี้นะฮะจะบอกก่อนว่าเป็นการทดลองขับในเรื่องของการทดสอบเรื่องระบบความปลอดภัยนะครับ ซึ่ง ก็จะมี station ต่างๆ ให้เราได้ทดลองขับกันนะครับ โดยเฉพาะสิ่งที่เขาเป็นไฮไลท์มากก็คือเรื่องของระบบ เอ ดี เอ เอส นะฮะแล้วก็จะมีตัวกล้องแล้วก็เซ็นเซอร์ต่างๆ พวกนี้ที่ที่เตรียมมาไว้ให้เราได้ทดสอบกัน ซึ่งเนี่ยแหละเป็นไฮไลท์เด็ดของ MU-X รุ่นใหม่กัน เดี๋ยววันนี้เราไปติดตามกันครับว่าสิ่งที่เราจะได้สัมผัสกับการขับในวันนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะฮะเดี๋ยวไปติดตามกันเลยครับ อ่ะก่อนที่จะไปลองขับกันนะฮะเดี๋ยวมาสำรวจดูรอบคันกันก่อน เมื่อวานนี้ที่อยู่ในงานเปิดตัวเนี่ยคนจะเยอะนิดนึงก็เลยจะลำบากหน่อยนึงเดี๋ยววันนี้เรามาดูไล่ๆกันไปเลยนะฮะเราจะเห็นว่าด้านหน้าเนี่ยเขามีการออกแบบใหม่นะฮะผมว่ามันมีความคมมากเลยแล้ว มันดูมีเสน่ห์อย่างหนึ่งปกติแล้วอย่างในรุ่นเดิมเนี่ยก็ดูค่อนข้างสวยอยู่แล้วนะแต่อันนี้เนี่ยมันเสริมเรื่องของเหลี่ยมมุมสันอะไรต่างๆ แล้วก็มีเป็นขอบโครเมียมอะไรพวกนี้มาด้วยเนี่ยตรงนี้เป็นส่วนที่เป็นมันเงาแล้วก็เป็นด้านนะฮะนี่เป็นขรุขระนิดนึงตัดด้วยขอบสี เป็นเมทัลลิกนะฮะเงินนะฮะตรงนี้มันทำให้ดูดูคมดีดูเป็นเขี้ยวๆดีนะแล้วก็ส่วนกระจังหน้าสีดำตรงนี้ก็เป็น วัสดุมันวาวนะฮะก็ทำให้ดูตัวรถเนี่ยด้านหน้าดูมีเสน่ห์ดี แต่ส่วนที่ผมชอบมากก็คือไฟหน้านี่แหละคือจากของเดิมเนี่ยคือไฟหน้าเขาจะเป็นโคมที่ค่อนข้างใหญ่ แต่อันเนี้ยเขาปรับให้มันบีบเล็กลงแล้วเป็นเรียวยาวนะฮะแล้วก็เป็น ไบ แอล อี ดี ด้วยแล้วก็มีไฟเป็น Daytime Running Light ที่เป็นแบบเป็นเส้นแบบคมๆเลยตรงนี้สวยมากเลยนะฮะล้อก็เปลี่ยนใหม่มาแล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านท้ายนะฮะไฟท้ายก็มีการดีไซน์ใหม่ด้วย แต่คันนี้เลอะนิดนึงนะเพราะว่า <laughs> อยู่ในสนามทดสอบจะเห็นว่าแนวไฟท้ายเนี่ยเขาจะต่างจากเดิมของเดิมมันจะเป็นก้อนที่ใหญ่ๆหน่อยนะฮะอันนี้ก็จะดูมีความเพรียวยาวมากขึ้น แล้วก็เวลา ไฟเบรกขึ้นไฟท้ายขึ้นแล้วเนี่ยดูแบบสวยมากขึ้นเลยนะฮะ แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างนะฮะก็คืออย่างที่บอกว่าวันนี้เราจะมาทดสอบกันก็คือ ในส่วนของระบบ เอ ดี เอ เอส ที่จะมีเป็นกล้องติดอยู่บริเวณด้านบนเนี่ยเป็นเซ็นเซอร์ยิงระยะเข้ามานะครับ ภายในก็ถือว่าทำได้หรูหราดีมากนะครับในส่วนของภายในเนี่ยเขาจะมีเป็นสองสีนะฮะก็จะมีเป็นโซนสี น้ำตาลน้ำตาลแบบนี้กับอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็น เมทัลลิกนะฮะภายใน แต่ผมว่าในความเป็น two-tone ลักษณะนี้เนี่ย ผมว่ามันก็ดูมีมีเสน่ห์ดีนะ แล้วก็มันดูพรีเมียมดี อยากให้เห็นตรงนี้ครับ เนี่ย เวลาเขาทำอะไรเนี่ยเป็นการตัดขอบตัดอะไรต่างๆเนี่ยมันทำให้ตัวรถเนี่ยมีมิติมากขึ้น การใช้สีแรงต่างตัวนี้ก็เป็นสีน้ำตาลออกเป็นน้ำตาลทองนิดนึงนะ วัสดุพวกนี้ก็เป็น soft touch นะฮะ เบาะก็ให้ดู เบาะตัวนี้เนี่ยเป็นเบาะแบบออกแบบมาพิเศษเพื่อให้ระบายความร้อนระบายเรื่องเหงื่ออะไรได้ด้วยนะ ถึงจะเป็นเบาะหนังเนี่ยแล้วก็เขามีการคลิปได้อะไรต่างๆเนี่ยทำให้ดูแบบเป็นงานพรีเมียมหน่อยนะเนี่ยตรงนี้ทำมาซะสวยเลย หน้าจออะไรต่างๆทำมาดูดีเลยครับ ในส่วนของ detail ต่างๆ ในส่วนของหน้าจอมาตรวัดอะไรพวกนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเขาก็มี รายละเอียดนะฮะกล้องอาจจะเห็นไม่ชัดนิดหนึ่งเนี่ยฮะ บริเวณมาตรวัดอะไรต่างๆ ตรงนี้ก็จะทำเป็นลวดลายฝังเอาไว้ด้วยนะฮะมีอะไรมาบ้าง Paddle Shift ด้วยนะครับ Paddle Shift ด้วยนะฮะพวงมาลัยก็เป็น Multi Function นะฮะมีตั้งเป็น Cruise Control อะไรต่างๆได้นะครับ ส่วนของกล้องที่มีเนี่ย ไม่ได้บดบังมากเลยนะ เพราะว่ามันเป็นชิ้นส่วนแค่ช่วงบนตรงนี้นี่เองไม่ได้เป็นก้อนใหญ่มากนะครับ แล้วก็นี่ให้ดูตรงนี้ เป็นเบรกไฟฟ้านะครับ เบรกมือไฟฟ้าแล้วก็มีออโต้โฮมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีโหมดเรื่องของการขับขี่อะไรต่างๆเข้ามานะฮะ มีอ๋อนี่มีเสียบซ็อกเก็ตเป็น สิบสอง โวลต์ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีเป็นเอ่อ ยู เอส บี นะฮะ ด้านหน้านี้นะครับ คือหลายสิ่งหลายอย่างทำออกมาเนี่ย อัปเกรดให้น่าสนใจมากขึ้นเลยนะฮะ เดี๋ยวลองนั่งข้างหลังดูนะฮะว่าเป็นยังไง ปกติแล้วเนี่ย ผมก็จะมี MU-X ของที่บ้านเอาไว้ใช้อยู่คันหนึ่งนะฮะ อ่า ก็ยังคงนั่งสบายอยู่เหมือนเดิมนะฮะ เบาะ support ดีกว้างโปร่ง มีแอร์ด้านบนนะฮะ ช่องแอร์ด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วก็ปรับตรงนี้ได้ด้วยนะฮะ ตรงนี้น่าสนใจอีก อ่า ผมขยับมาให้ดู มีช่องชาร์จ ยู เอส บี แล้วก็เป็นปลั๊กเสียบด้วย อันนี้แจ่มมากเลย ถ้าเกิดว่าใครแบบชอบเป็นสายแคมปิ้งอะนะ จะดีมากเลยดีเหมือนกัน แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นที่เกี่ยววางของเล็กน้อยๆ โอ้ เพิ่งจะเห็นตรงนี้เหมือนกันครับว่ามันมีจุดที่เป็นมือจับตรงนี้สี่จุดเลยนะครับ แล้วก็ตรงนู้นด้วย ตรงฝั่งคนขับด้วยนะฮะ เนี่ยครับ มีในฝั่งคนขับด้วยตรงนี้ด้วยนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็ยังมีเป็นนี่ที่พักแขนมาให้ด้วยนะครับ อ่า แล้วก็เป็น ที่วางแก้วซ่อนเอาไว้อย่างดีเลยสวยงาม ภายในกว้างดีนะครับกว้างดีเหมือนเดิมเลยแล้วก็เบาะตัวนี้เนี่ยสามารถพับแบบ ราบเรียบได้เลยเพราะนั้นสามารถที่จะใช้งานได้อย่างอเนกประสงค์มากขึ้นด้วยนะครับ ถือว่าเป็นการทำออกมาตอบโจทย์การใช้งานได้แบบดีเลยล่ะพูดเลยนะฮะ ประตูด้านท้ายตรงนี้ก็เป็น ประตูไฟฟ้าด้วยนะครับพร้อมกับมี เซ็นเซอร์ตรวจจับเอาไว้ป้องกัน การประตูลงมาหนีบนะฮะแล้วจะเห็นว่าเห็นไหมฮะ มันราบเรียบไปเลยนี่ เบาะตัวนู้นก็จะพับแบบเรียบไปด้วยเลยได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่า ดีอะทำมาแบบโอเคเลย และเป็นไฟฟ้ามาด้วย กับราคาเริ่มต้น ล้านหนึ่งเนี่ยฮะตัวท็อปล้านห้าไปปลายหน่อย น่าสนใจมากโอเคเลยเดี๋ยวเรางี้ดีกว่าเดี๋ยวไปดูเรื่องของการขับกันบ้างว่าเป็นยังไงเพราะว่าสถานีต่างๆอะไรเนี่ยเขาทำเตรียมไว้หมดละ เดี๋ยวเราจะมารู้กันว่าการขับจริงๆเป็นไงช่วงล่างด้านหน้า Double Wishbone ด้านหลังเป็น Five Link เนี่ยที่มีการปรับใหม่อะไรกันขึ้นมาเนี่ยจะทำได้ดีกว่ารุ่นเดิมแค่ไหนนะครับ เราอยากรู้มากว่าไอ้เจ้าระบบ เอ ดี เอ เอส ที่ใส่เข้ามาใหม่เนี่ยมันจะแจ่มแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันครับ สำหรับเทคโนโลยีความปลอดภัยของ All New Isuzu Mu-X นี่นะครับ ก็ใช้ชื่อว่าเป็น Isuzu Matrix Safety Intelligence นะครับที่รวมเทคโนโลยีด้านความปลอดภัยเอาไว้ด้วยกันอย่างครบครันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งก็มีระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่นะครับที่เรียกว่า เอ ดี เอ เอส นะครับหรือว่า Advanced Driver Assistance System นะครับที่มาพร้อมกับนวัตกรรมกล้องหน้าคู่อัจฉริยะ สาม ดี Image Stereo Camera นะครับที่ช่วยตรวจจับวัตถุต่างๆ ด้วยการสแกนภาพ สาม มิติแบบ Real Time นะฮะ แล้วก็จะเป็นการทำงานร่วมกับเรดาร์ สอง จุด แล้วก็เซ็นเซอร์อีก แปด จุดรอบคันนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ช่วยให้เกิดความปลอดภัย แล้วก็มั่นใจในทุกการเดินทางนะครับสำหรับรูปแบบของการทดสอบนะครับ แบ่งเป็น สาม ส่วนนะครับ อย่างแรกก็คือการทดลองขับด้วยตัวเองในสนามด้วยความเร็วสูงนะครับ เป็นแบบ main circuit เลยนะครับ ความยาว สามพันสามร้อย เมตรเนี่ยเพื่อทดสอบในเรื่องของการออกตัวการเร่งแซงนะครับ ใช้ความเร็วตั้งแต่ แปดสิบ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับในเส้นทางตรง และมีการทดสอบความสามารถในการยึดเกาะถนนในเส้นทางโค้งที่มีความลาดเอียง สี่จุดห้า องศาในรัศมี หนึ่งร้อยสามสิบ เมตรด้วยนะครับ แล้วก็ยังเป็นการทดลองระบบแจ้งเตือนการออกนอกเลนด้วยนะครับ แล้วนอกจากนั้นก็ยังเข้าสู่สถานีพิเศษนะครับที่เรียกว่าเป็น Special Road Surface นะครับในสภาพถนนที่มีพื้นผิวหลากหลายรูปแบบนั่นเองนะครับก็เป็นการลองในเรื่องของช่วงล่างอะไรด้วย นอกจากนี้นะครับเขายังให้ทดลองนั่งเพื่อสังเกตการทำงานของระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ แบบแปรผันพร้อมกับฟังก์ชัน Stop and Go ด้วยนะครับซึ่งนี่ก็เป็นครั้งแรกในรถยนต์นั่งอเนกประสงค์นะครับที่ใส่ระบบนี้เข้ามานะครับรวมถึงการสาธิตระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ เอ ดี เอ เอส ในรูปแบบต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบการแจ้งเตือนก่อนการชนด้านหน้านะครับซึ่งจะทำงานควบคู่กับระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัตินะครับและก็ระบบช่วยเพิ่มแรงเบรกด้วย รวมถึงระบบตัดกำลังเครื่องยนต์เมื่อเหยียบคันเร่งผิดพลาดอีกด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการให้ทดลองในเรื่องของระบบความปลอดภัยให้เกิดความมั่นใจมากขึ้นด้วยนั่นเองนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราเตรียมพร้อมไปทดสอบกันแล้วครับ ก่อน ที่จะไปเหมือนเดิมฮะ เราต้องเซตท่านั่งให้ถูกต้อง ท่าจับที่มาตรฐานก่อนนะครับ แล้วก็วัดทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับ ท่านั่งที่ถูกต้องจะนำมาสู่การขับที่ มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ เดี๋ยวเราจะพร้อมไปกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสถานีที่เราใช้เรื่องของความเร็วกันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อืมเป็นการทดสอบอัตราเร่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่อง สามจุดศูนย์
ใช่ครับ
ครับ ความเร็วที่จะใช้ก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ
ถึงร้อยยี่สิบได้
ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้เลยนะฮะ คือเรื่องของอัตราเร่งอะไรต่างๆเนี่ยยังคงมีความ ใกล้เคียงกับของเดิม เพียงแต่ว่าอาจจะ ยังไม่คุ้นชินนิดหน่อยนะ แต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องของการออกตัวอะไรต่างๆเนี่ยผมว่ามีมีใกล้เคียงกับของเดิม เพียงแค่ตอนนี้เนี่ย ผมมีจับความรู้สึกได้ว่าเวลาเข้าโค้งอะไรต่างๆเนี่ยเข้าได้ดีขึ้น น้ำหนักพวงมาลัยก็ถือว่าได้สมดุลที่ดีนะครับ และที่สำคัญก็คือรุ่นใหม่นี้เนี่ย ฐานล้อ กว้างขึ้นแล้วก็ยาวขึ้นด้วยนะฮะ นั่นก็ทำให้รถเนี่ยจะมีเสถียรภาพในการขับขี่ที่ดีมากขึ้นด้วยเหมือนกันในการเข้าโค้งอย่างเงี้ยเราจะรู้เลยว่า มันมันมีความแตกต่างกันละแต่ในเรื่องของอัตราเร่งอะไรต่างๆเนี่ยผมว่าใกล้เคียงของเดิมนะฮะ ค่อนข้างให้ความนุ่มนวลอยู่ ผมว่าอัตราเร่งเนี่ยเหมือนยังยังเหมือนเดิมนะฮะ ค่อยๆมาค่อยๆมาตามสไตล์เขา แต่รถมีความ นิ่งนิ่งค่อนข้างมากเลย ลมปะทะด้านข้างวันนี้ลมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะฮะปกติสนามนี้ลมจะค่อนข้างแรงมาก แต่ก็เรียกว่าตัวรถยังมีความนิ่งอยู่พอสมควรเลย ผมชอบน้ำหนักเบรกเบรกประมาณนี้นะ มันค่อนข้างที่จะนุ่มๆหน่อยเบรก การเดินคันเร่งหนีโค้งมาเมื่อกี้ เรื่องของการ control นี่ถือว่าโอเคนะ มีความนิ่งพอสมควรเลย แต่ตัวนี้มันยังไม่มีระบบที่แบบว่าพวงมาลัยดึงกลับเวลาที่นั้นใช่ไหมเป็นสัญญาณเตือนอย่างเดียว
ใช่ครับผม
ผมว่าเสียงลมปะทะเนี่ยค่อนข้างเงียบนะ จะได้ยินก็มีเสียงเสียงล้อที่บดไปตามถนนเนี่ยก็มีอยู่บ้าง ซึ่งก็ปกติผมผมว่าเสียงที่เกิดขึ้นเป็นเสียงที่รับได้อยู่แล้ว ไม่ไม่ได้ดังจนน่ารำคาญ แต่เสียงลมปะทะเนี่ยค่อนข้างเงียบนะผมว่านี่ค่อนข้างโอเคเลย แล้วก็เรื่องของอัตราเร่งอะไรต่างๆผมว่าใกล้เคียงกับของเดิมก็ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่แล้วนะฮะแต่ผมชอบช่วงล่างค่อนข้าง ค่อนข้างนุ่มนวลค่อนข้างนุ่มนวล
ซ้ายครับ จะเข้าสู่ track ข้างใน
น้ำหนักพวงมาลัยก็ไม่ไม่ได้หนักมากนะหรือว่า ทำให้เรา control ได้ได้ได้มั่นใจนะฮะ น้ำหนักพวงมาลัยดีผมชอบแบบนี้ ไม่เบาเกินไป สไลด์ต่อไปมันจะเป็นเรื่องของ การเข้าโค้งต่างๆลองเรื่องของ handling นะฮะ
โอเคครับไปได้เลยครับ
ซึ่งผมมองว่ารถในกลุ่มนี้ถ้าเป็น น้ำหนักของพวงมาลัยประมาณนี้กำลังดีฮะคือเอ่อจะมีความหน่วงอยู่ระดับหนึ่งไม่ได้แบบเบามากจนเกินไปซึ่งอันนั้นมันจะทำให้เราเอ่อ control เอ่อ มันจะรู้มันจะมีความรู้สึกอะว่าว่าว่ามันเบาเกินไป แต่อันเนี้ยผมว่ากำลังดีกำลังดี เข้าโค้งด้วยความเร็วประมาณหกสิบนะผมจะวิ่งตัดโค้งไปไม่โยนมาก ผมว่าช่วงล่างเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะออกแนวนุ่มนวลแต่ว่าให้การยึดเกาะที่ดีนะ มันทำให้เรา control ได้ง่ายและอีกอย่างหนึ่งคือด้วยการที่ ฐานล้อเนี่ยกว้างขึ้นแล้วก็ยาวขึ้นตรงนี้ก็ช่วยได้เยอะแล้วที่สำคัญมันทำให้พื้นที่นั่งด้านหลังเนี่ยแถวสองแถวสามเนี่ยนั่งได้สบายมากขึ้น เมื่อกี้อยากจะลองดูว่าถ้าความเร็วเกินมาอีกนิดนึงเนี่ยจะเป็นยังไงก็ยังถือว่าควบคุมได้ได้ง่ายอยู่นะฮะ ชอบว่าน้ำหนักพวงมาลัยมันมี feeling ดีมัน มันมันมันมีความหน่วงมีแบบ
ถ้าเทียบกับตัวเก่า
ผมว่าน้ำหนักตัวนี้ดีกว่า อืมตัวเก่ามัน ผมว่ามันหนักไปนิดหนึ่ง
อืม
เปิด เอที
เซต
จี ล็อกความเร็วที่ แปดสิบ นะครับ
แล้วก็ปรับลดความเร็วตั้งความเร็วได้
ผมเซตที่แปดสิบ
จริงระบบพวกนี้มันกลายเป็นมาตรฐานแล้วเนาะ
ความเร็วนะครับ
ครับ แต่คันหน้าเร่งเราก็เร่งตาม
เร่งตาม
ใช่ครับ
เวลาใช้อย่างเงี้ยไอตัวเซ็นเซอร์ที่มันจับเนี่ยมันจับด้านข้างตรงนี้เพิ่มเติมด้วยแบบเหมือนเวลาที่มีรถปาดเข้ามา
ไม่ไม่ครับ ตรงตรงกึ่งกลางเนี่ยครับ
คันนำเริ่มเร่งความเร็ว
ต้องกึ่งกลางเนาะ
กึ่งกลางแล้วก็ออกไปยี่สิบ
นะครับให้ได้ที่ความเร็วแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
ซ้ายยี่สิบขวายี่สิบ
เพราะงั้นถ้ารถสมมติมีรถปาดเข้ามามันต้องเข้ามาระยะประมาณเนี้ยเซ็นเซอร์ถึงจะจับเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
กี่ระยะกี่เมตรนะครับถึงมึงถึงมันจะหลุด detect ครับ
เอ่อ ร้อยร้อยเมตรครับ
อ๋อ detect ได้ได้
ร้อยเมตรนี่คือร้อยเมตรในระยะร้อยเมตรนี่เห็นเป็นวัตถุครับ
อือฮึ
แต่ถ้าห้าสิบเมตรลงมาเนี่ยสามารถระบุได้ว่าอันนี้รถอันนี้มอเตอร์ไซค์อันนี้คนขับแบบเป็นคาราวานก็สบายครับ
อืม
เว้นระยะห่างได้
เพราะไอ้การมีไอ้กล้องสเตอริโอสองตัวตัวนี้มันมันมัน detect ภาพแล้วมันชัดกว่ากว่าเซ็นเซอร์ไง
ใช่
แต่ตัวตัวระบบ เอ ดี เอ เอ เอส นี่มันมีตั้งแต่ในรุ่นไหนนะฮะ
อ่า Ultimate ครับ
Ultimate ขึ้นไป
ช่วงล่างนะครับ
เฮ้ยช่วงล่างนี้ผมว่าโอเคเลยดีดีกว่าเดิมนะ ดีกว่าเดิมนุ่มแล้วก็ นุ่มแต่เกาะดี นุ่มแต่เกาะดี อ่า เรียบร้อยแล้วเฮ้ย ผมรู้สึกว่า เรียบร้อยครับผมโอเค เดี๋ยวเราหลบมาตรงนี้หน่อยดีกว่าเดี๋ยวรถเขากำลังจะสลับกันนะฮะ เอาละครับเมื่อกี้เนี่ยขับมาเรียบร้อยแล้วเอางี้เฮ้ย ผมมีความรู้สึกว่ามัน มันโอเคขึ้นกว่าเดิมเยอะนะโอเคเรื่องของตัวถังเนี่ยมันมีการเปลี่ยนหน้าตรงหน้าตาอะไรเปลี่ยนใหม่มันทำให้ดูสดใหม่ดูมีความน่าสนใจมากขึ้นเครื่องยนต์เป็นตัวเดิมนะฮะ สามจุดศูนย์ หนึ่งจุดเก้า แต่ก็มีการปรับจูนอะไรใหม่เพิ่มแต่ว่าเมื่อกี้ที่ลองขับในสนามแล้วเนี่ยปรากฏว่า ผมมีความรู้สึกว่ามันดีกว่าเดิมนะในการขับแล้วก็เรื่องของเอ่ออัตราเร่งเนี่ยน่าจะ ประมาณเดิมนะครับน้ำหนักพวงมาลัยค่อนข้างดีช่วงล่างเนี่ยออกแนวนุ่มนวลแต่ว่าให้การยึดเกาะที่ดีมากซึ่งช่วงล่างของตัวนี้นะครับถามข้อมูลมาคือเขาขยายฐานล้อให้กว้างขึ้นแล้วก็มีความยาวมากขึ้นนั่นส่งผลให้อะไรเบาะนั่งแถวสองแล้วก็แถวสามเนี่ยนั่งได้สบายมากขึ้นเพราะมันกว้างและยาวขึ้นแล้วผลพลอยได้อย่างหนึ่งก็คือการขับทำความเร็วนะฮะการเข้าโค้งเลยต่างๆเนี่ยรถค่อนข้างมีเสถียรภาพที่ดีมากนะครับตรงนี้เนี่ยทำให้การขับเนี่ยค่อนข้างมีความมั่นใจแล้วก็สนุกมากขึ้นเพราะว่าด้วยตัวถังขนาดที่ใหญ่แบบนี้เนี่ยนะครับแต่พอขับในสนามทดสอบจริงแล้วเนี่ยเราใช้ความเร็วไปจนถึงระดับ แปดสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็เข้าโค้งด้วยความเร็วสูงเนี่ย อาการโยนตัวแบบรุ่นเดิมๆเนี่ยไม่มีเลยนะผมว่าอันเนี้ยหลายๆอย่างเนี่ยมันปรับได้ดีขึ้นนะครับผมว่าตรงนี้ผมโอเคมากครับและในราคาที่เปิดมาแบบนี้เนี่ยตั้งแต่ล้านต้นๆไปถึงล้านห้าแบบนี้มันทำให้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเอ่อเรื่องของระบบความปลอดภัยที่บอกว่าให้มาเนี่ยนะฮะ ค่อนข้างที่จะ ให้มาแบบทุกอย่างในรถในกลุ่มพรีเมียมที่จำเป็นจะต้องมีให้มาหมดแต่ขาดอีกนิดหน่อยแค่นั้นเองครับว่าไม่มีกล้องแบบสามร้อยหกสิบองศาเท่านั้นเองแต่ถามว่าทั้งหมดที่มีพอการใช้งานไหมพอแล้วก็เหลือเฟือมากๆเลยนะครับก็ถือว่าน่าสนใจทีเดียวสำหรับ All New Isuzu mu-X รุ่นใหม่คันนี้เนี่ยฮะผมให้ยืนหนึ่งเลยนะเวลานี้แจ่มจริงครับเอาละครับวันนี้น้าหนวดพาไปหวดต้องลาไปก่อนนะฮะแต่ก่อนจะจากกันไปนะฮะฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับจะขอบคุณมากๆเลยนะครับ